สวัสดีครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะขอแนะนำ สินค้าสำหรับยุคนี้นะครับ ก็คือเครื่องกรองอากาศ จากเกาหลี ทางคลิปนี้เราจะนำแนะนำเครื่องกรองอากาศคุณภาพดีจากเกาหลี ยี่ห้อรุ่นยอดนิยมและข้อดีของการสั่งซื้อเครื่องกรองอากาศจากเกาหลี โดยทางเรามีการบริการนำเข้าจากเกาหลีมาไทยทั้งทางเรือทางแอร์นะครับผม อ่าทางเราขอแนะนำเครื่องกรองอากาศจากเกาหลี อันดับแรกนะครับ ในภาวะปัจจุบันอ่ะปัญหามลพิษทางอากาศที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงมีสารก่อภูมิแพ้ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส แล้วก็ อื่นๆอีกมากมาย ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ การเลือกซื้อเครื่องกรองอากาศจากเกาหลีเป็นอีกทางหนึ่งที่น่าสนใจ เนื่องจากเกาหลีอ่ะมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัย และได้การยอมรับในระดับสากลของเครื่องกรองอากาศ เนี่ยทางเราก็ขอแนะนำ ยี่ห้อและรุ่นเครื่องอากาศยอดนิยมจากเกาหลีนะตอนนี้นะครับผมปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะมี Samsung เอ เอ็กซ์ หกศูนย์ห้า อาร์ อ่ะว่าไปเป็นเครื่องกรองอากาศที่มีระบบกรองอากาศ สาม ชั้น ช่วยกำจัดฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ และสารก่อภูมิแพ้ได้อย่างดี มีประสิทธิภาพ มีเซ็นเซอร์วัดคุณภาพอากาศและแสดงผลผ่านจอ แอล อี ดี และที่สำคัญเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันเพื่อควบคุมจากระยะไกลได้ ก็อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็ก่อนกลับถึงบ้านเราก็สั่ง เปิดมาก่อนเลย กลับถึงบ้านก็ได้รับอากาศดีๆกัน ต่อไปก็ แอล จี Puricare สามร้อยหกสิบ องศา เครื่องกรองอากาศดีไซน์ที่ทันสมัย กรองอากาศได้รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา มีฟิลเตอร์ที่ช่วยกำจัดฝุ่นละออง พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อไปอันนี้รุ่นยอดนิยมก็ Coway เอ พี หนึ่งห้าหนึ่งหก ดี สุดยอด ที่ได้รับรางวัลหลายแห่งในด้านการออกแบบและประสิทธิภาพ มีระบบกรองอากาศ สี่ ขั้นตอน รวมถึงฟิลเตอร์ Green HEPA ที่สามารถกำจัดเชื้อโรคและสารเคมีในอากาศได้ เหมาะสำหรับห้องขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ อ่า ต่อไป อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมครับ Winnex เอช อาร์ หนึ่งพัน เครื่องกรองอากาศที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Plasma Wave ช่วยในการกำจัดกลิ่นและเชื้อโรคในอากาศ นอกจากนี้ ยังมีฟังก์ชันเชื่อมต่อ Wi-Fi สำหรับควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย อ่า เห็นไหม หลายอย่างข้อดีของเขาเลย ข้อดีของการสั่งเครื่องกรองอากาศจากเกาหลีหนึ่ง มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย เครื่องกรองอากาศจากเกาหลี มีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นฟิลเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูง ระบบการกรองหลายชั้น และเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับคุณภาพอากาศได้อย่างแม่นยำ ดีไซน์และความทนทาน เกาหลีมีชื่อเสียงนะครับ ในด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่สวยงามและใช้งานได้จริง นอกจากนี้วัสดุที่ใช้ยังมีความทนทาน และสามารถใช้งานได้ยาวนาน แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือการเชื่อมต่อและควบคุมระยะไกลก็ หลายรุ่นก็ ก็เรียกว่ามาพร้อมกับระบบ Wi-Fi ครับ ก่อนกลับถึงบ้านก็สามารถเปิดได้เลย ราคาที่แข่งขันได้ เมื่อสั่งซื้อเครื่องกรองอากาศจากเกาหลีโดยตรง ผู้ซื้อสามารถได้สินค้าที่มีคุณภาพสูงในราคาที่คุ้มค่าฝากการซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายของแต่ละประเทศ อ่า ทางนี้ทางเรารวบรวมเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ที่เกาเว็บไซต์เกาหลีที่จะส่งจากต่างประเทศ G-Market Coupang Global เนี่ยเว็บไซต์ครับต่อร้านค้าออนไลน์เฉพาะทางก็จะมีทางนี้ ต่อไป แต่ถ้าหากคุณต้องการสั่งเครื่องกรองอากาศจากเกาหลีและจะส่งภายในเกาหลี อ้าวแล้วจะส่งในเกาหลีแล้ว ถ้าเราต้องการมาไทยทำไงครับ ก็นี่ไงครับถึงมีเราชิปปิ้งเกลต้นนำเข้าจากเกาหลีมาไทย ซึ่งการสั่งซื้อจากในเกาหลีเองอ่ะจะมีราคาที่ถูกกว่าแบบ global นะครับ คือเขาจะส่งมาเขาก็มีค่าขนส่งที่แพงและมีภาษีอีก แต่ของเราจะรวบรวมมาเลยครับ ท่านก็อาจจะสมมติท่านต้องการสั่งจาก G Market G Market นี่สมัครง่ายครับ ไม่ยุ่งยาก ผมก็จะคิดว่าท่านสมัครได้แล้วกันนะครับผม เอาเป็นของ เค เอส เค นะครับผมนี่ อ่า สมมติท่านต้องการยี่ห้อนี้นะครับผม สมมุติ สมมติท่านต้องการ Samsung ปุ๊บนี่มันเป็นแอป เป็นแอปไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ผมไม่เอาเป็นแอปจะค่อนข้างใช้ยากนิดนึงครับ ก็นี่ครับ ก็พิมพ์ไปเลยปื๊ดเห็นไหมครับ เครื่องกรองอากาศจากเกาหลีก็จะเครื่องกรองอากาศเปล่าเนี่ยแปลเป็นไทยครับปื๊ดอ่าเห็นไหมขึ้นมาแล้วครับผมเนี่ยครับ ก็หรือจะเว็บไซต์ global แล้วจะส่งในเกาหลีก็ได้ครับ ถ้าจะส่งในเกาหลีก็ราคาไม่ต่างกัน อันนี้ แอล จี นี่อะไรครับเนี่ย นี่นี่เครื่องกรองอากาศนะครับผม ก็มีหลาย ๆ เว็บที่ผมรวบรวมมาให้เนี่ย ถ้าลูกค้าสนใจก็ต้องลองเปรียบเทียบแต่ละเว็บครับผม หรือว่าถ้าถ้าต้องการแบบว่าฉันไม่อยากดูเว็บพวกนี้ทำไง ก็ไม่อยากดูเว็บพวกนี้ครับ ก็ Google แล้วก็นี่ เค อาร์ ต้องการหาของเกาหลีก็ลงท้ายด้วย เค อาร์ ครับ สินค้าของเกาหลีก็จะขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย มานะเพิ่งนะครับ มาจะไม่ใช่แป๊บหนึ่งที่ market ของเกาหลีเขาโน้ย เค อาร์ แต่ทำไม ผมลองใหม่นะครับผมกดติด เค อาร์ หรือถ้าเอางี้ดีกว่า เอา อืม อืม เกาหลีนะครับผม แป๊บหนึ่งผมบางที ไม่ค่อยได้ทำเกี่ยวกับเกาหลีมานานไปหน่อย ก็เลย ก่อนแป๊บหนึ่งเกาหลีเกาหลีนะครับ อืม มันไม่ค่อยได้ทำเกี่ยวกับเกาหลี เพราะผมจะเน้นไปทางฮ่องกงสิงคโปร์ครับผมแต่ว่าทางเรามี มีแทบทั่ว โลกนะครับผม เราชิปปิ้งนำเข้าเรานำจากจากยุโรปจากเอเชียเรานำเข้าได้หมด อืมผมไม่แน่ใจว่าเออนี่ครับขึ้นมาแล้ว G Market มันก็แต่ว่าเกาหลีน่าจะใช้ในวิธีนี้ลำบาก เพราะว่าสินค้าเขามีขายในไทยด้วย คอเว ถ้าอย่างก็แนะนำเป็น G Market ตามเดิมแล้วกันครับผม นี่ทางเราทางผมก็ว่ากันสดๆไม่ได้ไม่มี สคริปต์นะครับก็เลยอาจจะผิดพลาดไปบ้าง G Market อืมเดี๋ยวเขาแล้วก็ อืมสั่งซื้อจาก G Market ก็ได้ครับผม แล้วถ้าต้องการที่อยู่โกดังที่เกาหลีก็สามารถติดต่อมาได้ที่นี่นะครับผม เกต้น Import ไลน์ Official ทางนี้ได้ครับผม เดี๋ยวลิงก์นี้ผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ หากต้องการนำเข้าสินค้าอย่างอื่นจากเกาหลีก็ได้หมดครับผมทางเรามีบริการหมดทุกอย่างเลยครับ เกาหลีมาไทย ฮ่องกงมาไทย สิงคโปร์มาไทยครับผม ก็ สำหรับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกับ subscribe ให้นะครับผมแต่ทางเราจะได้มีกำลังใจในการนำสินค้าดีๆจากเกาหลีมาให้ท่าน นำมาเลือกใช้หรือนำไปจำหน่ายต่อในราคาที่ย่อมเยานะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ